มาชมบรรยากาศจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้เดินทางข้ามดอยอินทนนท์มาทางแม่แจ่ม แล้วก็มาทะลุขุนยวม มาแถวทุ่งบัวตองนะ บรรยากาศที่นี่ต้องบอกว่าเมืองสามหมอกเนาะ เป็นบรรยากาศที่ธรรมชาติ คนทั่วไปก็ เป็นคนใจเย็นนะ เป็นเมืองที่สงบ จังหวัดแม่ฮ่องสอน สาเหตุที่มาที่นี่ เนื่องจากว่า ได้มาจัดโครงการ รวมพลังเด็กดีวีสตาร์ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็จัดทุกจังหวัดเนาะ วันที่ 26 พฤศจิกาคือวันนี้ เป็นวันที่เด็ก และเยาวชน โรงเรียนต่างๆเนาะ ได้มารวมพลังเด็กดีวีสตาร์ ก็ หลักๆก็คือ มาศึกษา คำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ ก็จะมีหลายกิจกรรมด้วยกัน มีกิจกรรม ศึกษาเกี่ยวกับพุทธประวัติเนาะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ แนวทาง ความดีสากลเนาะ เขาเรียก UG5 ความดีสากล ที่เยาวชนควรต้องมี ก็มาจากคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยแต่มาทำเป็นหลักสูตรในการอบรม ฝึกนิสัยให้เยาวชนเนี่ย เป็นคนเก่งและคนดี ก็พูดดีทำดี คิดแต่เรื่องดี ก็ เราจะสังเกตได้ว่าปัจจุบันเยาวชนเราเนี่ย พ่อแม่บ่นเสมอๆว่าสอนไม่ได้ พูดแล้วไม่ฟัง ความกตัญญูก็เริ่มจางไป แล้วสิ่งสำคัญก็คือถ้าเราปลูกฝังลูกไม่ดี ภัย มันก็จะเกิดขึ้นกับลูกเราในวันข้างหน้า เกิดกับตัวเราและครอบครัวเราและก็สังคม เด็กวันนี้ คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า วันนี้เราไม่ช่วยกันปลูกฝังศีลธรรมคุณธรรม วันข้างหน้านี่ต้องบอกอันตราย มีข่าวหลายอย่างด้วยกันที่เราเห็นผ่านๆมา ลูกทำลายพ่อแม่ ลูก ไปก่อเรื่องราวใหญ่โต นี่เองก็เป็นปัญหาสำหรับเยาวชนถ้าเราไม่ให้ความรู้ ในสิ่งดีๆ ตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ต้องบอกว่าอันตราย ลูกเรา จะไม่มีภูมิคุ้มกัน เพราะฉะนั้นโครงการเด็กดีวิสตานี้เป็นโครงการที่ ให้เด็กมาศึกษา คำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็มารู้จัก พุทธประวัติ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็มาฝึกนิสัย
ขอเชิญผู้มีบุญร่วมสร้างมหากุศลครั้งประวัติศาสตร์
ปรับในการฝึกนิสัยความดีสากล
ตักบาตรพระ 1,000 รูปฉลองเมืองลำปาง
สะอาด ระเบียบ
1,344 ปี หนึ่งในโครงการตักบาตรพระ
สุภาพ
2 ล้านรูป 77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทย
นุ่มนวล
ในวันเสาร์ที่ 7 ธันวาคม
ตรงต่อเวลา
พุทธศักราช 2567 เวลา
แล้วก็ ฝึกสมาธิ
6 นาฬิกา ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ความดีสากล 5 ประการนี้เป็นพื้นฐาน
อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง
ของลูกหลานเรา
สอบถามรายละเอียดได้ที่
วันนี้ได้มีโครงการจัด
097 154 1525 083 476 1481
ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็ขอนำบรรยากาศรวมๆมาให้ทุกท่านได้อนุโมทนาและก็ได้ชื่นชมกับลูกหลานของเรา